สบายดีพี่น้องท่าทายสบายดียั่เสารยินดีตอนหับเขาสู่ซองดีมซาลาหนึ่งเปดที่เก่า,าพี่น้องเมนี้ดีมสิไปบ้านเกิดพอก็เนาะภาวามีพี่น้องเสียชีวิตเนาะพี่น้องเพิ่งเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวันอังคารเนาะเมน,นี้เป็นมือปงซบเนาะพี่น้องก็คืออันไปอาดวงใช่ไหมเนาะอาดวงอาดวงก็คือในนาม้องพอเนาะพ่อของอาดวงนะเป็นน้องของพ่อฟ้าดอนพ่อแบบ ลูกเอือยลูกน้องแบบดิมก็ชุ่มสะอ่อนนั่นไมเนาะนี่แหละเอาประมาณนี้ยแล้วพี่น้องเพราะว่าอายุบ้านกับใบไก่พี่น้องบรรยางเนาะพย่ดอนไปก่อนแล้วขนมปี๊รายขนมปี๊รายยางไปก็ได้เนาะดิมกับชีไปก็มีไอเลี้ยงไปกินท่านเนาะพี่น้องมีท่านน้ำเพลินวันนี้วันพผาฮัะพี่น้องผาใต้วันอังค์วันอังคารนะวันพุทธเอาไปบุได้พี่น้องพุธตกบ้านผาฮัตตกปลาเนาะต๋องวันพผาฮัะพี่น้องเอากับชีไปเนาะพี่น้องเราไปกับมีไอเลี้ยง ดวงวก็จะปี <48. S 1> ปนปะสี <40 8. S 1> ่สิบบาทสีสิบาทนันบ่กสี่สิบบาทนะพี่นอก ตอนนี้กะมาหอดเพือนประพรเนาะมาเจิดบนใเพื่อนไก่พญอดอนช่แล้วไป่ใช่แล้วทำเก็จะยังเจี๊ยบเขาผับป่าพี่น้องแล้วถ้าเสียยางเขาไปที่เสียมาหล่อเพืงอนไม่พรก็นอกพี่น้องไก่ไก่พญอดอนพี่น้องคนปลูกคนปลูกเฮ้ยทำเนี่ยเบ่อไหมอ๋อ <Club> ข้างหมึกอื้อนพี่นองข้างหมึกอือ้อผิดก,ก,ก,กัมีผด้ผีเพิ่นมักเคือพักสะอมกัมีใช่ใช่ันัะนะ้นไหอ่ะใชแม่คุณพรได้ฮะฮะไปพูดไปเดนก็มีเรื้องเรี้องอยงยาง,ยางไปหนักไปหนอง คิดตอนเรือเรือต่อทางร้านเหลาเช่าขนาดปิดหมดแต่นี้ก็ะพิานไม่ตรงคือข้างหนอังงไปลูกสาวกับตั้งนมตั้งเรือลุกกระจอะน่อยฉิดมาต่อยเต็ยมพอนจากนี้ตั้งเรือลุกระจอะน่อยจากคณะทิบนไ้แล้วครับที่เรืหองอนะะ เราส <im <im e ิบห้าชีวิตไม่เหมือนกันเลยน้อะไรก Gracias. นี่เรากินเขาฮะเออจุดกันนะจุดจลำดัแต่จุดจุดผูกห้อทีนาเบัดมือเจ๊คนใดวะ

ขูบเล็บหนึ่งมากีนรอบคือตุทคือตายหนักตุ๊ดเลีเ้งลงลงยง แซลีน้องนะจาวัดหมีอันนี้ร้าอรไขแข้งันทบไม่คิดเลนะบรรยากาศพี่น้องจาไม่ง่ายักหมูอไฟก็มเยนะอนี้ เนาะตอนนี้เขากะยางเมื่อยเลยเนาะหลังจากอันนี้กะมาอันนี้อันเขาจะไปหาไม้ไร่ลำเลยเนาะเขาจะสิเอาไปไปไปปาในเขากะยางเมื่อเอาพี่นั่งล้างนะอันนี้ก็น้องพ่อหลูกยญาเฟือเขาจะเป็นยางแวะขึ้นพัวค้อเนาะฮะโคฟักขามันส่แกงหน้าใหม่ฟักขาใส่แกงหน้าไม้เพิ่นขายแบบผ้าเลยพี่น้องเออขายแบบผ้าอยู่ตลาดสวรรค์ใส่ค้าประจำ ก็จะจืออยู่กะจะฐานก็จะเคลื่อยอยู่ไปชิมาหารเหม่อนเไอ้พรกันนะเว่ยกันเหมือนมาเว่กนพ่อพรนะพี่น้องอันนี้นะเป็นเอื่อยพอเอื่อยพ่อพ่อมีเอื่อยคนเดียวเนาะมีผู้หญิงกันเดียวนะจีแลนแหละสบายดีจีแลนสวัสดีกับลูกจะได้เห็นไอ้รถไอ้พรสบายดีเมื่อเมื่อคืนเหรอบ้าหนาอยิไปหาอันเก็บอพาร์คพี่น้องอันมานั่นเขาจะไปอัน ไปห้าหมาไล่ลำเนี่ยนะยอันนี้กเนอะลูกลูกอบอ,อัตอหน่อยหาหล่อสวนป่าก่อนใสวนน้าก็ม่ยุตแต่ว่ามันไม่ทัเลาะเป็นถ้ากระแต่งยอดหนึ่งเขาจะชื่อเงาหามันไ่หย่ง ในเสียหน่าจ้ะบนี่เสียสวนจ้ะนะเ้ยกลังเหลือเพออในนอกนี่บ่ของเจ้าบ่ทมดินนะเออข่อยด้๋มดินนี่ยเออให้างเยเบิเบิ้อยัวรดห้าปดซิบรถแน่นง้างนี่เห็นบอคนทางนะเอออออคนท้างเห็นอยู่คนท้างน่ะข้าวกัรดเราอะ พี่น้องข้าน่ามมีโฟนเด้อพี่น้องเงื่นเพิ่นนี่าคูปีคูปีย่างข้าอยู่บ่ปะเด่นบ่อปลาพอนเทมือเขาไปเท่านึงอ่ะสามสิบมีอย่างพี่น้องแม่เนี่ยนี่คือยอดพักขาบดาเอิ่นพักขาเนาะทางไทยเอิ่นมาพักสะอมพี่น้องก็อย่าไมาซื้อมาซื้อเด้อแค่มีโฟนมีแบบนี้เป็นว่าค้าอันบ่แพงดอกรับแบบแพงเพยคนมันมข้ามขี้เป็นว่าสามบาทเท่านั네้น มันละพันคนคล้ายเลยขนาดเล็กกว่าคนพ่อแหละมือนักก็เอาซ้ำหนึ่ี่แอ้าวแต่อ้าวพี่น้องมันหนึ่งมือน่ะก็ได้แกงมนัดถวยเดียวมือนี่พี่น้องมันย่างร้ายได้เมื่อาทเนาะเงานี่นั้นอย่างนี้แม่ดูเพราะจะยไม้แม่มัาวกว่าปีจะบอกโอ้ยมันแตกออกเลยพี่น้องไม่ร้ายหนึ่งเนี่ยของน้ำฝังนี่นี่นะ ้ายเามันแตกออกเองพี่เนาะเป็นเดี่ปนนางอาเงินนะกับพรโซ่ะมือเกีบว่ะเดียวมันแตกออกเองพี่เ้องเออมันแตกออกเองเนาะเห็นไหมเห็นไหมแตกออกเองพี่นนองแงงเหงาข้าคเดี๋ยดีมันออกมาเนาะพี่เนี่ยมันแตกออกมาเน่ะ่เน่ย

มะเนี้ม no ันแตกออเนอเดียมหนอมะเนี okay. man, like ่วเามเงาเดียมเงาเดียวเออแล้วลามของ họ พี่กะนนบันาไปเลยเน่เขาตั้หบ่เด้ออันเอางานไปปูตีดไว้ก็จะว่านาะปะกะไวุกคนเก็บับนเด้อเด้ออ้าแม่ ตัดเอาบ่เอาเพียตาเด็ดเอาเด็ดเด็ดเอาเด็อเด็กพี่น้องเนแาี่อาจะเอืดอมได้เบี้ยแม่มันอ่ะผาผ้ามันผ้ามูอื้อไปแล้วเด้งอ่ะเดหยอนอื้อจะบอาหมางมันหมบ่หมกันมดกจะจับหม่านเดยนึมางันแบนเอาเลได้แล้ว ข้าวหมกข้าห่งพี่น้องนะนัเด้อผักขาดักาิงกระดอเดานสู้ๆมาหออผักขาึเอาเต็มที่พี่น้องและนามนี้นะพ้นห่ามเลี้ยงอยากที่สมๆน่สาซาลาอาุกฟันใส่บรวลายพ้าหลวงขุกฟันกันง้เก็บไอหยอดอื้อันนะเรื่องหมาจะเป็น จงไว้ด้วหมาเหมือนป่ะจงไวกบจับดอกโบจับโดยฉันเห็นหมากเลบจับมีหานวลเหอมื่อเมื่อหลังขอให้เก็บนไปซาวหน่อยเออเก็บกินเลยม่ไปหน่อยม่ไปหน่อยหมาเหมืบจับอือับท่อเอามาแกงใส่นม้เอามาขุนแน่นาว่าเอ้านี่เนาะมาเอาเอาเม็ขุณแน่ มเงไปเบิ yeah, ้งดูังนาังนาโกใหญ่บ้านนี่ปูเพียงแตงาเนาะ่บับัในสวนเทาคือเงานเนาะเด็ังาคนละแบบเด็กที่นอกอัี้น้านะเมื่อได้แก่ะป้าถ้าละแก่ไน่ะบีเบิ่งลูกบีเบิ่งโยแ่นองักนาขว để mì đi nắng đi măng nha đi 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 Để đi nọ đi đi Để đi <coughs> <Mặc nào. coughs> <Mặc nào. coughs> đi <nào>. <coughs> ไม่เที่อวอ้อแล้วก็ถ้าขาข้าตาด้วยน่ะอืมันเหลงอะไรนี้มลันลนได้พักขาได้นะเห็นมาเออพี่น้องพู้พงุ่งเจี๊ยอคุ้มใช่ไหมโย่่าคนไทยประตัวใหม่ตัว่ไม่ด้คุณผูกแล้วขามีเงาพรฝ่าคนไทยประตัวมามันใหญ่น้ออันเล่บสีนาะฮะ อะไรเบิ่งางลุมคือเพิงหอมหน่อยเนาะเจ้าออมอยู่บอกปะซื้อเอ็นออมเนาะอ่ะเมื่อคุนเนี่ย เห็นเพียงผ่านหน้าบ่เดี๋ยวเห็นเพียงผ่านหน้า่ได้เอลยอ่ะมื้อคุณเนี่ยเดินมามาแเนี่ยพรอ่เมื้อคุเนี่ยเดินมาเคี้อวมาหนาวแบบพัก่านพลังพักสะอมทั้งลุงได้ไพี่น้องพักที่พลังกเอาวพักสีเหล่าลำมันสิบพันละมันสามสิบบาทตำเหล่าอึกหนึ่งตำเหล่ากินเดียวเนาะเขามีคาได้พี่น้องเนี่ย บ้มีเี้ไปบ่ได้ปอนลงกึอบเลยเหรอกือบ่แม่เออปอนหวมลนร่งเลยว่าเหี้ยนะประได้บ่โอ้ยสูบ่วงเลยนะนะสูบรงเลยเขาเหี้ยนะเออกำลังหายใจโซ่วีเหนื่อยแล้วพี่น้องข้าศึเมื่อทางสวนเฮาเด้อพี่น้องเมื่อทางสวนเฮา สวนเฮาเด้อกายต่อกันเด้อถ้าเจ้าก็เริ่มมีเลือดออกมาแล้วพี่น้อง พอกเกแม่ใจกากเข้าไปเด่นแเหมอนดแมเน้้าาพนี่พี่น้องเขาอยากเขามานมาเชีนี้น่ะเขาอากกรลั่งมแบบทุมยินแบบูเขือนทะนี้ท่นี้เขาอกหังเฮเือนเลยพี่น้องเฮือนีลเดะเฮเือนตดกันเลเข้ากันไก่อะไรพี่น้องเขากไกีเนาะหากระเล่มเคี้ยวงาน น <T is t ình> ี่แหละหยาชุ่นะหาลำไปปุ๋ยไยาเหรอนเริ่มเคลื่อนแล้วแมอ้าวกวัวคืองามมันถือฝนสุดนี่ไม้ยาเหาก็เริ่มเต็มจากพี่น้องก็เริ่มแบบอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเริ่มมีเพื่อนคนอ๋องมอปุกแล้วก็เริ่มมีชี้ซันในทั้งนั้นทั้งมันหย่างกับชิโตะเสีก็เบันถวยบั็นถวยกัมีพังหนีหน้ามันยั้งามเลยขมีพังหนีหน้ามันยังงามเลยเพื่อนเป็ทางได้เปล่าเพื่อนเป็ด ไปทางดำเนแม่ทางนะทงอะไรนะไปทางนี่นยแล้วทางกระทินพี่น้องตัวนี้ดินกับมาฮอท,ทียไม่เสียพรนะนี่ได้ทางอื้อทับขาทับแบบนี้แล้วแม่เสียมะแกใส่ทำไมาบักอื้อไ้ป็นบทจับออกนหน่อยได้อยู่ก่อนลวปิดหน้าใส่ม,มีงหน่อยแกงอ่ะที่ทับขาทับหมักหน้าพี่น,น้องจากก๊กม่ยาพรนะพี่น้องเลกอ่ะอันนี้ส้มบุญในบัตร อันไม่เลี้ยงอันไปกินธาตนะพี่น้องถ้าเฮื่นคนตายเพียงค่าเฮื่นนะเอิอแบบถ้าหล่ะไปปราสาทเนี่ยเออมาเฮื่นดีพี่น้องถ้าอันถาว่าเอาไปปราสาทเลี่ยเราแจ่ข่าวเอิอมาเฮื่นบุญเนาะถามว่าเรื่นงานเอิอมาเฮื่นดองพี่น้องอันนี้แก่แจ่เขานะพี่น้องแจ่เขาวันอาทิตย์วันที่สามเนาะวันวันจันทร์ตักบาสพี่น้องใส่บาสเนาะปัญญางสูงอาด้วงนะพี่น้องมันส์ไอ้พวกไอ้อยุได้แก่ชีวิตเจ็ดปีเนาะถามอยู่เช้าเคยเนาะ ยัเมกันหาชินพี่เนาะแหลสาว่าเป็นดาแต่ว่าเป็นแามีเงินเลยนหนนเด้ไปตอนนั้นไปว่าเป็นบีวะแมะว่าเป็นบีแล้วไปแบบสะหงไปผ่าเะาจะเอื้นวันดูดไปงเยงิงิงเลยเสือใช่แสงไปนงเจาอีังลเขาจะเอื้นมาแล้วพ่ว่าอันนัเป็นไหเป็นถ้ามีน่ะเป็นบีเป็นยิงบีาไปอันเลเสือบีแล้มัน บนเศร้าวันนี้เป็นตัปต่อไม่นู้ว่าอะไตัแก็เลยเสียชีวิตนะพี่น้องเสียชีวิตร่างขานนะพี่น้องเคยเป็นบ่บ้านพี่น้องนะขาแม่นก้นผุดนะเขาจะเอาไปปลาดผุดตกบลาพาร์ตกปลากระทืบไขายงว่าขุดใบตัดพาร์ตใบซ่านแต่จะไล่อันคุ้มือในเท้าซ่าคุ้มมือเบียกซ่าเบกซ่าเนาะมีป้าแจ๊กพาพี่น้องกลับไปมาบ้านเกิดพ่อโบไก่พี่น้องขี่รถไป้ยางก็ได้ด่าใช่ไหมตะกี้พอยายดรอ่ะไปห้าไม้ไล sure. right so. an ่ลำเลยก็อ like ยู่ทิ่นพี <m any> an> an ่นะพี an ่น like ้อง เอาไปป่าห้าห้าหนามากวันแะพี่น้องสั่งรับพี่นิกะไปขึ้นนี้ได้พี่น้องมันอีกอะไปกินทานนั่เอาด้วงแม่พี่น้องเจ็บกันไหมคิดหนาเลย